มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ว่าออมกับก่อทุนเนี่ยดีไหม บอกได้เลยค่ะว่าดีแน่นอน ข้อที่1นะคะ คือก่อทุนเปิดให้บริการมานานกว่า 20 ปีนะคะ มีหน้าร้านมากกว่า 4 สาขาเลยด้วยกันนะคะ
Wow.
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลย มีตัวตนแน่นอน ออมทองปลอดภัย 100% ไม่หายนะคะ ข้อที่2นะคะ คือออมขั้นต่ำเพียงครั้งละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถออมได้ทุกเพศทุกวัยเลย เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็สามารถออมทองได้นะ ข้อ3นะคะก็คือก่อทุนนะคะ มีเว็บไซต์ให้ด้วยนะคะ เว็บไซต์ออมทองลูกค้าสามารถเข้าไปเช็คยอดเองได้ด้วย ว่าออมไปเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็สามารถออมเองออนไลน์ได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องมาหน้าร้านนะคะข้อ4นะคะ คือการออมทองกับก่อทุนเนี่ยสามารถถอนทองเริ่มต้นได้ตั้งแต่ครึ่งสลึงเป็นต้นไปเลย แล้วถอนแล้วสามารถออมต่อได้นะคะ ไม่ได้บังคับยอดออมด้วย สามารถออมได้แบบสบายๆตามสไตล์เราได้เลยนะคะ ข้อ 5 อันนี้สำคัญมากๆค่ะ เป็นผลดีสำหรับลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าก่อทุนมีเงินปันผลให้สูงสุดถึง 3.5% ของยอดออมต่อปีเลยนะคะ ดังนั้นออมทองต้องออมกับก่อทุนทองได้เงินเท่านั้น อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย